สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับพิธีสาบานตนนะครับของการขึ้นรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่นะครับของสหรัฐนะครับ ก็คนที่ สี่สิบห้า นั่นก็คือนายโดนัลด์ทรัมป์ของเรานั่นเองนะครับ ก็ วันศุกร์เขาก็ มีการพูดนะครับ แต่ว่า ในส่วนของพวกความชัดเจนของนโยบายนะครับ แล้วก็แนวทางการดำเนินนโยบายต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนไปกว่าตอนที่เขาหาเสียงตอนช่วงเลือกตั้งมากเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ยังเกิดนะครับเหตุการณ์การประท้วงนะครับ ก็ไม่พอใจสำหรับการที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของทรัมป์นะครับ ก็ใน ทั้งในเมืองนะครับของวอชิงตันแล้วก็นอกเมืองนะครับ ก็มีการประท้วงหลายจุดนะครับ ในส่วนของกองทุน SPDR นะครับ มีการปรับซื้อนะครับ เป็นครั้งที่สองนะครับ รู้สึกจะมีครั้งหนึ่งก่อนหน้านะครับ ซื้อประมาณเล็กน้อยประมาณตันหนึ่งนะครับ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการซื้อเพิ่มเล็กน้อยนะครับ อีก หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ตันนะครับ ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ ตอนนี้ทองที่ขึ้นนะครับ ก็สาเหตุมาจากหลักๆเลยก็คือดอลลาร์ที่อ่อนค่านะครับ หรือว่า <coughs> ก็เห็นหลายหลายที่นะครับ ก็ให้เหมือนเป็นคำกรแบบติดตลกนะครับ ก็คือทรัมป์มาพาทองขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นจริงๆนะครับ ก็เนื่องจากความกังวลนะครับ ในเกี่ยวเกี่ยวกับ แนวโน้มหรือว่ามุมมองเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ภายใต้การบริหารงานของทรัมป์นั่นเองนะครับ ก็ทองก็ดันตัวขึ้นนะครับ หลังจากที่คืนวันศุกร์นะครับ มีการปรับตัวลงมา test แถวแถวแนวรับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็สามารถยืนเหนือแนวรับดังกล่าว แล้วก็มีแรงซื้อกลับมาดันนะครับ ทำให้ราคาปรับตัวขึ้นมานะครับ รวมถึงเช้านี้เลยนะครับ ก็ยังซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ ขึ้นมาทดสอบแนวต้านประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด นะครับ ก็คือโซนไฮเดิมของเรานั่นเองนะครับ เมื่อประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนนั่นเองนะครับ ก็ <coughs> ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ยังดูดีเนื่องจากกราฟเนี่ยเกิด จุด นี้นะครับ ก็คือจุด higher low นั่นเองนะครับ หรือจุดต่ำสุดที่ สูงกว่าเบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับ เบอร์สองสูงกว่าเบอร์หนึ่งนะครับ ในขณะที่ตรงนี้เนี่ยก็ยังเกิด higher high เช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังคงเป็นขาขึ้นต่อเนื่องนะครับ ในภาพ สี่ สัปดาห์ ถ้าตอนนี้เปิดสถานะ short sell เนี่ยอาจจะเป็นความเสี่ยงนะครับ ระดับหนึ่งที่จะต้องเปิดสถานะสวนกับเทรนในระยะ สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เปิด short ตรงแถวแถวแนวต้านนี้นะครับ วันนี้แนะนำว่าคนที่มีสถานะซื้อก่อนหน้าเมื่อคืนวันศุกร์นะครับ ก็หาจังหวะขายทำกำไรนะครับ ถึงแม้วันนี้บาทจะแข็งค่านะครับ แต่ว่าในส่วนของราคา spot เองเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ คนที่ยังไม่มีสถานะนะครับ ก็แนะนำว่ารอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ก็เป็นไปได้สองแนวนะครับหนึ่งก็คือถ้าราคายังขึ้นต่อเนื่องนะครับ คนที่รับความเสี่ยงได้สูงซื้อเบรกนะครับ ก็คือ follow buy นั่นเองนะครับ ตามน้ำมันไปนะครับ แล้วก็ไปปิดทำกำไรแนวต้านที่สูงขึ้น หนึ่งสองสามศูนย์ ราวๆนั้นนะครับ หรือว่า ถ้าสมมุติว่าเช้านี้มีแรงขายนะครับ ก็คือการ take risk สำหรับคนที่เปิด short ไว้แล้วนะครับ รวมที่ยังไม่เปิดแล้วกำลังจะเปิดนะครับ ก็ราคาจะมีการปรับตัวย่อลงมา ถ้ามีแรงขายระดับหนึ่งอาจจะย่อลงมาทดสอบแนวรับที่ พันสองร้อย ในอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือนะครับอีกเคสหนึ่งเคสสุดท้ายนะครับ เกิดว่าถ้าราคาเบรกขึ้นไป แต่ว่าคนยังไม่อยากซื้อนะครับ ก็คือว่าให้รอราคาย่อลงมาที่แนวรับเดิมนะครับ แล้วถ้ามันยืนได้ก็ค่อยเปิดสถานะซื้อเพื่ออไปขายในราคาที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ นี้ก็เป็นมุมมองสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาตามดูในบทวิเคราะห์ภาคบ่ายกันอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ